Skin ใหม่ Auto Archon Aya เข้ามาแล้วในกิจกรรม ล่าส่วนลด skin ตรุษจีน และในการกดครั้งแรกทางนี้ได้ไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จริงๆ เวลากดส่วนลดอันนี้พี่เป็นคนไม่ค่อยมีดวงเลยนะคะ ปกติจะได้ไม่เกิน หกสิบ แต่ว่ารอบนี้ครั้งที่ สอง ได้มาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ย ถ้าเกิดว่าอาญาไม่ถึง สามร้อย ปองนี่เอานะ แล้วครั้งสุดท้ายก็เรียบร้อยนะคะ เราได้ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย เสีย skin อาญาไปใน สองเจ็ดสาม เท่านั้น อุ้ยว่าแต่ทุกคนได้ส่วนลดเท่าไหร่กันเหรอคะ Auto Archon มาพร้อมกับน้องปลาทองตัวใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปลองใส่ในหน้าโปรไฟล์กันนะคะ ถ้าเทียบกับราคาที่ได้มาก็ถือว่าน่ารักครบเครื่องหมุนตัว สามร้อยหกสิบ องศาหางฟูมาก มา เดี๋ยวเราไปลองในเกมกันเลย แล้วทีมเราที่สุ่มมาอีก สาม คนเนี่ยก็กดเลือกตัวมาแบบ no carry บอกเลยว่าเกมนี้จะขึ้นลงตัวไหนก็ได้หมด มีหัวให้เราได้เลือกขี่แบบบุฟเฟ่ต์ถ้าโหลดเข้าเกมเนี่ยก็อลังการ เริ่มเกมมาที่ฐานน้องอาญาก็จะเต้นอยู่ในบ่อตัวเล็กๆเริ่มต้นเกมแน่นอนว่าเราเล่น roam เราต้องไปเลนกลางให้ mage เคลียร์นะคะ จากนั้นก็ค่อยขึ้นไปเลนบนค่ะ เกมนี้เราเจอกับบิลโล roam ด้วย เอฟเฟกต์ skill หนึ่งปล่อยปลาทอง เป็นการปล่อยน้องปลาทองหมุนออกไปนะคะแอบเสียดายที่โมเดลในเกมดูหางเล็กไปนิดนึงแต่มันเงียบแปลกๆอะแบบนี้ถอยออกมาก่อนดีกว่ากูโดนแล้วพี่ค้างคาวและนี่คือร่างตอนติด passive กลายเป็นกระรอก ตัวเล็กน่ารักโคตรและแน่นอนว่าเรา cancel ด้วยการกด skill หนึ่งแล้วก็กระโดดขึ้นหัวเพื่อนใหม่อีกรอบค่ะบิวโลบอกขอตึงๆ เราเลยลงจากเลน carry ลงมาเติมที่เลน Dark Slayer นะคะ เข้าไปเลยพี่หนูมี ulti พร้อม รีวิว skill เอฟเฟกต์อาญา skin ตรุษจีนคลิปที่แล้วเคยได้บอกไปนะคะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนตุยขณะที่เราอยู่บนหัว skill มันจะรี cooldown ใหม่นะคะ รอบนี้เราเลยพยายามลงจากหัวเพื่อนทุกครั้งที่ cooldown มันใกล้เต็ม ก็จะมาลองเกาะหัว mage บ้างนะคะ อย่างที่เราบอกว่าเกมนี้เราสามารถเกาะหัวได้ทุกตัว แต่ว่าพวกนี้มันจะดีจริงๆเหรอวะ เราก็พยายามนิ่งนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่เราสุ่มมาได้ call เกมกันนะคะกะว่าจะให้เขาเปิดก่อนแล้วเราก็ค่อยกด ulti กำลังตี buff แดงอยู่นะคะแล้วทุเรนก็พุ่งออกไปเก็บ stack เลยจัดการกดทุก skill เลยนะคะหยานก็เลยเรียบร้อยซ้ายก็มีโจ๊กเกอร์ขวามีวีร่าเอายังไงละกูทีนี้ มีปุ่มเดียวให้กดคือปุ่มลงหัว แต่กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง ก็เลยเรียบร้อยเลยต้องปล่อยไปตามกรรมคุยกับรากมะม่วงน้องพิมพ์มาขอโทษนะคะ เลยพิมพ์บอกว่ามปรมึงเป็นไรหยอกมปรคือไม่เป็นไรนะคะมันเป็นแค่กดธรรมดาแล้วพี่แค่มาลอง skin เอง ใช้บริการ Grab to Lane นะคะ มาลงที่เลนกลางจากนั้นก็เดินเองค่ะไปที่เลนบนต่ออุ้ยใจเย็นพี่ค่อยๆคุยกันโดดขึ้นหัวทันพอดีนะคะ ก็เลย ulti แล้วก็พาออกมาเน้นยืนข้างล่างก่อนนะคะ แต่ว่าต้องยืนใกล้ๆค่ะ เพื่อที่เวลา skill สองมันจะได้ขึ้นหัวทันอุ้ยเราบิวโลออกของแท้งมึงถึกเลยขนาดนั้นเป็นฉลามนะไม่ใช่แมลงสาบแต่ก็เรียบร้อยอยู่ดี ดีที่เราติดตามทุเรนมานะคะ พอโดนวีราจุบเราก็เลยขึ้นหัวทัน จากนั้นเราสองคนก็ทำการแก้แค้นโดยการ skill ไปที่วีราเปิด map slow แล้วกด ulti ทุก skill ให้เธอคนเดียววีราก็เลยเรียบร้อย จากนั้นก็คงถึงเวลาแล้วค่ะที่ offlane ของเราจะได้เฉิดฉายกูคิดถูกคิดผิดเนี่ยแต่มาถึงก็ต้องถอยก่อนนะคะ เพราะว่าลิโป้เขาไม่มี ulti เดียวมาสั่งเอาแล้วว่าลิโป้เดินมาเก็บเลือดพร้อมกับ ulti พอดี ถ้าอยากไม่กลับก็เรียบร้อยนะ เพราะว่า ulti เราจะมีและบิวโลพี่เฮาฉลามของเราก็เรียบร้อยจบภารกิจของจักรวาลที่เลนล่างเรากำลังจะ warp ไปที่เลนบนเพื่อจะไปช่วยหยานต่อ และตอนนี้เรามีพร้อมทุก skill เลยยกเว้นวีไม่รู้ว่าเป็นไรพอมีอาญาอยู่บนหัวแล้วความอยากจะหนึ่งห้ามันสั่นๆ ดีที่เขาเล่นหยานเป็นแฟนเรานะคะ เลยสั่งให้มันถอยออกมาได้เข้าใจว่ามีอาญาแล้วมันมีพลัง แต่หนึ่งห้ามันเกินไป ประเด็นคือเราพูดยังไม่ทันขาดคำแม่ง flicker เข้าไปเปิด ulti ในป้อมเขาโอ้จะบ้าแต่เห็นไหมคะว่า cooldown skill สองของเราอะมันจะขึ้นหัวทันทีไม่ได้เวลาเพื่อนตุยมันจะนับใหม่เลย ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ให้ลงหัวก่อนที่เพื่อนจะตุยนี่เดี๋ยวลงให้ดูเหลือสองวิใช่ป่ะเราก็จะกดลง จากนั้นรอ skill สอง cooldown นะคะเราขึ้นไปใหม่เลยถึงแม้เรียวมะจะตุยอยู่ดีนะคะ รอบนี้เราก็โชคดีที่ passive ติดด้วย cancel กด
แคน
skill หนึ่งเราขึ้นหัวอีกตัวหนึ่งนะคะ เปิด ulti และพออาญากินกับลิโป้คืออร่อยมาก ลงหัวก่อนเพราะว่าไม่แน่ใจนะคะแล้วจากนั้นก็ค่อยขึ้นไปใหม่ รอบนี้เป็นโบบารอนบอกขอตึงๆพี่คุ้มสุดในเกมนี้ตอนนี้ก็คือขึ้นลิโป้นะคะกดวีให้ด้วยก็ไม่รู้จะถึกไปไหนแล้วตอนนี้โลออกมาไม่ทันไรก็เรียบร้อย
ใช่ เดี๋ยว
เรา fight นานเกินจน mana เราจะหมดนะคะเราก็เลยว่าลงหัวเพื่อจะกลับบ้านไปรี mana ก่อน เฮ้ยสารวัตรต้นกล้วยมาเอาอะไร อาญาไม่มี เอช พี คือไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าไม่มี mana คือกดอะไรไม่ได้เลยนะ ถ้าทีมมีอาญาแล้วเลือกตัวมาเล่นด้วยใครก็อยากให้เกาะนะคะ เจอ comp ดีๆคือเป็นตัวที่โกงมาก โจ๊กเกอร์โดนจิ้มไม่กี่ทีเกือบหมดหลอด เขาอยากให้เราเกาะเราก็จะมาเกาะนะคะ เดี๋ยวกำลังจะมี ulti แล้วคิดว่าทีมเราน่าจะโถมเข้าไปเลย แต่มึงโถมเยอะเกิน อันนี้ไม่เล่นด้วยนะคะ เราลงก่อนเฮียกลัวตุยว่ะ คือลิโป้แม่งเข้าไปในบ่อเลย เรากำลังจะเดินมาหาทูเรนแต่ไม่มี passive ก็เลยเรียบร้อย fight นี้คืนกำไรแก่สังคมเวอร์ และช่วง late ๆเนี่ยในเกมนี้ถ้าเกิดจะให้คุ้มที่สุดให้เราเกาะลิโป้หรือหยานนะคะ ตัวที่คุกวงไฟอะเกาะยังไงก็คุ้ม คือใน fight นัวมากนะ เรา ulti ไม่โดนด้วยแต่ยังมี skill สองอยู่โดนบิวโลผลักออก
โดน
fight มาหนึ่งลิโป้กำลังจะตุยนะคะ
รีบ
เลยตัดสินใจกดสองค่ะ แล้วก็กดลงหัวมา อ่างงดีไม่รู้จะ skill ใส่ใครงงดี skill หนึ่งตัดเลือดไปเรื่อยๆนะคะโลก็เรียบร้อย
บิว
ระหว่างที่ลิโป้เขากำลังหา เอช พี นะคะ รักษาตัวแล้วก็จะไปขึ้น mage แทนค่ะ ขึ้นตัว fighter เรารู้สึกว่าเขามีพลังเกิน เดี๋ยวมันพาเราเข้าบ่อไฟอีกนะคะ อยู่บนหัวทูเรนเลยรู้สึกปลอดภัยขึ้นมานิดนึงเพราะเขาเล่นค่อนข้าง safe cooldown จะหมดถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยนหัวนะคะ รอบนี้เลยกดลงค่ะแล้วพยายามเล็งลิโป้ไว้เกราะให้แล้วหยานฝั่งตรงข้ามก็เรียบร้อยทีมเราได้สามทางแล้วนะคะ
เติม
skill สอง cooldown จะหมดอีกแล้วเราเลยลงอีกรอบเพื่อที่จะหาหัวใหม่ขึ้น มีแค่สองคนเนาะเราก็เลยเปลี่ยนมาขึ้นทูเลนแคนค่ะรอบนี้ธรรมชาติของบิวโลเขาต้องพุ่งเข้ามาอยู่แล้ว skill สองให้ทูเลนเสร็จเราก็ลงมาเพื่อช่วยรับ
พอเรา
damage ต่อนะคะยื้อกันนานอยู่อะ fight นี้ด้วยความที่ทีมเราซัดเลื่อนโหดมากทีมตรงข้ามก็เลยเรียบร้อย
แต่
skin Auto Archon Aya ก็คืออลังการสุดๆ ใครกดได้ลดเท่าไหร่สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ และ เอ็ม วี พี ของเกมนี้ก็ได้แก่ทูเลน skin เทพกระบี่